ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ วันนี้ <laughs> จากที่ดูคลิปกันไปนะคะ ก็มี เล่นกันนิดนึง เล่นเกมกันนิดนึงนะคะ ก็คือเรียกว่า อยากรู้ว่าจะเปิดกล่องไหนก่อนดีเนาะ ก็ได้มากล่องนี้ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ กล่องนี้เป็นกล่องที่2นะคะ พอได้กล่องที่2มาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ หลังจากที่ มีโพสต์ไว้ในเรื่องของ เว็บนี้นะคะ ก็ปิดตัวลงไปแล้ว <laughs> จะบอกว่าเป็นทางการ เขาปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เสียดายมากๆเลยนะคะ สำหรับ เว็บไซต์อันนี้นะคะ ก็ไม่ได้ เรียกว่า คงจะหาที่สั่งได้ค่อนข้าง ยากขึ้นอีกนิดนึง ยากขึ้นในที่นี้ แล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยแบบเรียกว่าเป็นการรวมกล่อง <laughs> ของที่ว่าสั่งมาล็อตสุดท้ายเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะปิดตัวไป แล้วก็ได้มาไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่า <laughs> ด้วยบัดเจ็ตจำกัดนะคะ ก็แบบว่าเก็บส่วนหนึ่งไว้กินกาแฟแน่นะคะ ก็เลยได้มาแค่ ประมาณ 5 กล่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีชุดไหนกันบ้าง แล้วก็ดูน่าสนใจยังไงบ้างนะคะ เรียกว่าเป็นการทิ้งทวนสำหรับเว็บไซต์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาตามมาดูคลิปเรานะ I love you นะคะ I love your website นะคะ แบบ <laughs> ชอบมากนะคะ ยังคงอยากให้เปิดทำการต่อไปอ่ะ นะ <laughs> เพื่อนๆบอกว่าไม่เห็นให้ฉันดูบ้างเลย พอดีเขารอบนี้ต้องบอกว่างี้ รอบนี้มีการซีลมาอย่างแบบ มีแบบปิดมาให้ด้วยนะ รอบก่อนๆเนี่ยก็คือจะเปิดมาแล้วก็เวลาจัดส่งมาก็แอบจะกระจุยกระจายนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าแบบ ผ่านจากการแบบตรวจสอบหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะมีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นชุดที่ เราเห็นเขาออกมานานแล้วนะคะ ตีพิมพ์ออกมานาน มากแล้ว แล้วก็เราเพิ่งจะมีโอกาสไปเห็นสำหรับชุดนี้นะคะ แอบนิดนึงนะ กล่องบุบแหละ <laughs> ใครที่จะแบบว่าสนใจไพ่ชุดนี้ต่อก็แบบว่าลองพิจารณากันดูนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่มันมาแบบบุบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะ แอบบุบแอบบุบ เดี๋ยวเรามาลองดูความงามข้างในเขากันดีกว่าว่าจะชดเชยแทนกันได้หรือเปล่า อันนี้กล่องมันแบบ มันน่าจะมาแบบนี้ ปื๊ดปื๊ด กล่องมันคงจะมาแบบนี้ละค่ะ มันก็เลยยับยุยี่แบบนี้นั่นเองนะคะ เราไปดูข้างในกัน ไหนใครมีแล้วบ้างเอ่ย ชุดนี้ยกมือขึ้นสิ <chuckles> แต่ว่าน่าจะมีแล้วแหละ บางคนน่าจะมีแล้ว แอบรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไพ่แบบเฉพาะแนว บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะ ข้ามชุดนี้ไปอะไรอย่างงี้นะ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แอบรู้สึกเหมือนกันว่า <tsk> ฉันจะชอบชุดนี้ไหมเนี่ยนะคะ <chuckles> แต่พอไปดูตัวอย่างอะค่ะ ตัวอย่างไพ่อะก็แอบรู้สึกว่า ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะสำหรับชุดนี้นะคะ เฮ้ย เสียใจกับตัวกล่องไพ่ค่ะ เยินมากๆเลย แล้วก็ จริงๆอะ แอบรู้สึกว่าอยากเคลม เขายังคงเปิดให้เคลมได้ refund ได้นะคะ สำหรับชุดนี้ ไม่ใช่สำหรับชุดนี้ สำหรับเว็บเขานะคะ เพียงแต่แค่แบบ ก็แอบสงสารเล็กน้อยว่าติดตัวแล้วอะไรอย่างงี้ เราก็ <sighs> refund ดีไหมอะเพื่อนๆ <chuckles> เพราะแบบมันยับยุยี่มากๆเลยอะ บอกเนี่ยให้เขาดูนะ เดี๋ยวเราต้องส่งคลิปไปให้เขาดูด้วยนะคะ ชุดนี้ชื่อว่า Tarot de Carlotydes แฮ่ <chuckles> ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษได้ดีมากๆเลยนะคะ <chuckles> นี่ ไหนดูสิ หู นี่ค่ะ เป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ในส่วนของตัว คู่มือนะคะ จะถูกแทรกมาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ จะได้ทำให้แบบไม่ยับยุยี่นะคะ แต่ว่า <chuckles> กล่องไม่รอด <chuckles> กล่องเขาไม่รอดนะคะ ก็เยินเลย แล้วก็มีลูกตาตรงนี้ด้วยนะคะ I see you นะคะ แบบ <chuckles> นี่ ตาที่3 อะไรอย่างงี้ <chuckles> ไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะ ขออภัยสำหรับการห่างหายไปสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่า <chuckles> หายไปเป็นช่วงๆ ต้องใช้คำนี้ดีกว่านะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่แบบ เข้ามาถามไถ่ เข้ามาติดตามกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ โอ้ เลิฟๆนะ <chuckles> ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ทำให้มีกำลังใจในการแบบว่า อยากจะทำคลิปต่อนะคะ แต่ว่า ทำไงดีล่ะ แหล่งซื้อไพ่ของเราก็หายไปอีกหนึ่งแล้วนะคะ <chuckles> เราจะทำยังไงดีนะคะ ก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆตามมา เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะปล่อยคลิปเก่าที่จะเรียกว่าคลิปเก่าไหม เป็นคลิปที่เราอัดไว้นานแล้วแหละเนาะ เราก็จะค่อยๆทยอยปล่อยมา อย่าบ่นแล้วนะว่าแบบ โอ๊ย ชุดนี้ฉันมีแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เรียกว่าอัดคลิปไว้นะ อารมณ์ตอนนั้น ฟีลนั้นได้ในฟีลนั้นเลยนะ ตอนที่อัดคลิปมันก็คือเป็นฟีลประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ว่า <chuckles> พอมัน delay มาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็อาจจะแบบสถานการณ์อะไรที่เราอัดไว้พูดไว้ในคลิปมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะ อย่าว่ากันนะ เดี๋ยวมาลองดูชุดนี้กันละกันนะคะ จะบอกไงดีจะพยายามไม่ให้ห่างหายไปนะชุดนี้ก็คือ Tarot de Carlotydes อ่านนี้หรือเปล่านะคะ Carlotydes จ้ะ บอกว่า Carlotydes Carlotydes ไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะ สเปนมาจากเอสปานยอลนะคะนี่เนี่ยเขาก็จะมีมาหลากหลายภาษา คู่มือเขาเนาะแล้วก็มีภาษาอังกฤษมาด้วยนะคะแต่ว่าแกนนำเลยคือเป็นเอสปานยอล มาจากแบบเป็นภาษานี้ก่อนเลยนะคะเรามาหาภาษาอังกฤษอ่านกัน <laughs> ไหนว่านะคะเดี๋ยวนะ กลับมาเรียบร้อยนะคะก็ มาดูในส่วนของถึงไหนแล้วเนี่ย กลับมาดูในส่วนของคู่มือกันหนอกก่อนเนาะเมื่อกี้เราจะหาภาคภาษาอังกฤษใช่ไหมอยู่ไหน อยู่ไหนนะ จุดๆนี่คือภาคภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ จะเหมือนกันกับคู่มืออื่นๆเลยที่จะมีเป็น Major Minor นะคะ ที่บอกไว้ในนี้เผื่อว่าเป็นไกด์เรียกว่าเป็น guidebook ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็คือไกด์เป็นหนังสือที่เป็นไกด์ให้นั่นแหละนะคะในการที่เธอจะดูความหมายอันนี้ใช่ไหมลองดูแบบนี้ไหมลองอ่านกันแบบนี้ไหมนะคะก็เป็นไกด์ไว้ให้นะก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> หมายถึงว่าตัวที่เขาเขียนไว้ให้นะคะ ไหนดูซิ What is tarot นี่ เกริ่นนำกันก่อนนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น Major Minor นะคะ ทั้งหมด 78 ใบไม่มีโบนัสพิเศษนะชุดนี้แล้วก็พูดถึงการจัดวางตำแหน่งของไพ่มีตัวอย่างมาให้นะคะว่าจะวางแบบไหนได้บ้าง ก็มีประมาณนี้สั้นๆนะสำหรับคู่มือเป็นแบบ guidebook เล็กๆแบบนี้นะคะ เป็น book เล็กๆเนี่ยน่ารักดีกระทัดรัดดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวไพ่เขากันนะคะนี่มีหน้าคือสัมผัสแรกเลยคือความลื่นของไพ่นะคะที่มันแบบเนี่ยมันเป็น เคลือบมาเงาๆแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะ ลื่นมากดังนั้นเนี่ยเวลาจับก็อาจจะแบบว่าระวังนิดนึงหลุดมือเลยนะจ๊ะไหลลงไป บางทีสับๆแล้วก็ไพ่กระเด็นลงไปอยู่ใต้โต๊ะอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะอันนี้นะคะเป็นปกค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นรองปกใช้คำนี้ได้ไหมแผ่นรองปกนะคะแล้วก็ Made in Spain ค่ะทำมาจากผลิตที่สเปน ตีพิมพ์ที่สเปนนะคะแล้วก็ ด้านหลังของไพ่ชุดนี้เนี่ยก็จะมีความแบบว่าสีสวยมากเลย <laughs> เป็นสีดำแล้วก็มี ลายดอกให้ด้วยนะคะแบบนี้สวยงามนะแล้วก็ดูความหนาของไพ่กันจริงๆอันนี้จะเป็นแบบไซส์ ปกติของตัว Tarot ที่ไม่ใช่ไซส์ปกติขอโทษกระดาษแบบความหนาหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นปกติของ Tarot เนาะแต่ว่าไซส์เนี่ยเราแอบรู้สึกว่าความกว้างของเขาเนี่ยค่ะด้านกว้างอย่างเงี้ยค่ะมันแอบแคบเนาะแล้วก็เล็กเล็กเล็กหน่อยนะคะชุดนี้น่าจะเล็ก กว่าไซส์ปกติที่เราเคยคุ้นกันใช่ไหม แต่จริงๆเดี๋ยวนี้ก็ผลิตกันมาแบบ แตกต่างมีแบบไซส์แปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะแล้วก็ ต้องบอกว่า กลมๆก็มีเนาะกลมๆหัวใจสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมแบบจัตุรัสนะอะไรสารพัดเลยนะคะก็แล้วแต่ว่า คุ้นแบบไหนชอบแบบไหนกันนะคะ อันไหนคือด้านหน้าเนาะ อันนี้นะไม่ อันนี้ไหม อ่ะด้านนี้ละกันเนาะเป็นด้านหน้า นะคะ โอเคด้านหลังสวยงามชอบค่ะชอบด้านหลังเขานะสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ไปดูตัวไพ่เขากันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวไพ่ชุดนี้ชุดนี้เนี่ย ความหนาเราว่าไม่ได้หนามากนะคะแล้วก็ มันแอบลื่นอะที่เราอาจจะแบบติดนิดนึงก็คือเรื่องของความลื่นของเขานะคะแล้วก็ในส่วนของ ตัวไพ่ชุดนี้จะเป็นไพ่แบบที่มีกรอบแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นชื่อของไพ่ นี่เห็นไหม ด้านบนเป็นภาษาสเปนใช่ไหมอันนี้ <laughs> แล้วก็มีตัวเลขให้ด้วยเผื่อว่าใครที่แบบคุ้นกับตัวเลขมากกว่าอะไรอย่างนี้ก็ดูจากด้านบนแบบนี้ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว ไพ่ court cards นั่นเองนะคะก็จะมีอะไรเนี่ย เราว่าน่าจะเหมือนกันกับชุดอื่นนะจ๊ะPentacles นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะ ใบที่1 The Fool ค่ะ The Fool เนี่ยก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่สวยไหมเก๋ๆแอบเป็นแบบว่าเขาชอบอารมณ์ดอกไม้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า นะคะก็จะมีความเป็นแบบ เอ้ยน่ารักดีน่ารักดีนี่ แหมจิบชากันกับน้องกระต่ายนะคะ <laughs> สวยดี ภาพเขาก็ดูอาร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะคะดูเป็นศิลปะอันนี้คืออะไรอันนี้คือ strength นะคะ พอเราพูดถึง strength ที่ไรนะแอบรู้สึกแบบสิงโตอยู่ไหน <laughs> จะนึกถึงแบบสิงโตอยู่ไหนอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็อันนี้ Hangman น่ารักดีไพ่ชุดนี้นะคะก็มีความแบบอาร์ตศิลปะนิดนึงน่ารักนี่ เอ้ยเลย <laughs> เลยพอดีเมื่อกี้เห็นแบบ นะอันนี้ค่ะชุด Minor นะคะ Minor ก็จะแบ่งออกเป็น Pentacles กลุ่มแรกก่อน Pentacles นะกลุ่มแรก Pentacles ก็หน้าตาเป็นแบบนี้มีความสวยงามของดอกไม้นะ อารมณ์แบบว่าเหมือนกับกำลังไปออกแบบในท่ามกลางดอกไม้ มวลหมู่ดอกไม้หรือเปล่าไม่ใช่ ไม่เกี่ยว ตัวไพ่มีความเล็กค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นรูปภาพความสวยงามของเขาได้ น้อยหน่อย เล็กหน่อย มันเป็นไซส์ขนาดกระทัดรัด <chuckles> มันก็เอาจริงสะดวกพกพานะ แล้วก็ อาจจะต่างแค่ อาจจะ ภาพอาจจะน้อยไปหน่อย ไม่ใช่ เล็กไปหน่อยนะคะ แต่ชอบ คือมันสะดวกพกพาดีนะคะ อันนี้ไพ่ถ้วยค่ะ ไพ่ Cups นะคะ เมื่อกี้ Pentacles เนาะ ไพ่เหรียญเนาะ โอ้ย น่ารัก อย่างที่บอกนะ อย่างที่คลิปแรกๆ ตอนที่เราทำช่องเราก็คงเราจะมีบอกไว้ว่า จริงๆแล้วเราตั้งใจอยากให้แบบ มารับความงามของศิลปะบนหน้าไพ่กันนะคะ เพราะว่าเขามีความ มันคือภูมิปัญญาใช่ไหม ใช้คำนี้ได้ไหม มันคือภูมิปัญญา มันคือความคิด มันคือ ความคิดความรู้สึก วัฒนธรรม หรืออะไรต่างๆที่มันรวมกระบวนการผสมผสานกัน <chuckles> ออกมาเป็นคนหนึ่งคน เป็นความคิดของคนหนึ่งคน จริงๆ มันไม่ใช่หนึ่งคน มันต้องเป็นสองคนถูกไหม เพราะมันมีทั้งคนเขียนไพ่ แล้วก็คนวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันเป็นการผสม มันเป็นการ หยิบเอาไอเดีย หยิบเอาความคิด หยิบเอาเป็น ประมวล ความรู้ ความคิด ความรู้สึกของคนคนหนึ่ง วัฒนธรรมต่างๆ อะไรเงี้ย ที่เขาเคยเจอมารวมอยู่บนหน้าไพ่เนาะ อย่างที่เราเคยบอกไปในต้นๆ การทำช่องของเราแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่ตั้งใจเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นความงาม เห็นศิลปะ แล้วศิลปะนี่แหละ มันจะเป็นตัวที่ช่วยเราในการ healing หรือว่า heal ใจ <chuckles> เดี๋ยวนี้ชอบใช้ศัพท์คำนี้กันใช่ไหม heal ใจกันนะคะ ว่าแบบเอ้ย เห็นภาพแล้วมันทำให้สดชื่นสดใสนะคะ ลองดู ถ้าเพื่อนๆแบบว่า วันนี้ฉันรู้สึกเครียดกับอีคนที่ทำงาน อีคนที่โรงเรียนมากเลย <chuckles> อะไรอย่างงี้นะคะ ก็อาจจะมาแล้วก็หยิบจับไพ่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ โอ้ย ฮีลใจมากเลยอะ อารมณ์นี้นะคะ ลองดู <chuckles> ลองดูนะ เผื่อจะช่วยได้นะคะ การสับไพ่ดีงาม เพราะว่าอย่างที่บอกคือไพ่เขาลื่น <chuckles> แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่าการหยิบจับสับไพ่เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะ เฮ้ย เราชอบนะ เราชอบ ยิ่งเห็นน่ะ คือจริงๆอะชอบด้านหลังเขา <chuckles> หลังไพ่เขาสวย แล้วก็พอดูมาแบบหลังไพ่สวยไหม เห็นปะ สวยเนาะ นี่ แล้วเวลาเพื่อนๆทำคลิป ทำคอนเทนต์ใช่ปะ ไพ่ออกมาเป็นแบบนี้ งามปะล่ะ นี่ งามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวการกรีดไพ่ทำได้ดีเยี่ยมเลย แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าไพ่นี่ก็สีสันน่ารัก คือต้องบอกว่าสีสันไม่ได้สดใสฉูดฉาดอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นความสดใสแบบน่ารักน่ารักละมุน <chuckles> จะว่าละมุน มันไม่ถึงละมุน แต่มันคือความแบบสดใสแบบน่ารักน่ารักของเขานะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบชุดนี้ลองดูกันนะ วันนี้หยิบไพ่ออกมาได้เป็น7ถ้วยกับเป็น The World ไม่ใช่ Judgment มาจากไหน The World เห็นกลมๆเป็นไม่ได้นะคะ ในส่วนของ Judgment Judgment โอเค ใช่ อ่ะจริงๆหยิบห่างหายจากการหยิบจับสับไพ่มานาน <laughs> โอเค ก็อันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่เอามาให้ดูกันเนาะสำหรับชุดที่2 อันนี้คือกล่องที่2ถูกไหมเราเลือกเบอร์2ไว้เป็นอันดับแรกใช่ไหมเราสุ่มขึ้นมานะคะ ก็ได้เบอร์2มาเป็นอันดับแรก แล้วก็เดี๋ยว คลิปถัดๆไปก็ไปดูต่อกันเนาะว่าเป็นเบอร์อะไรเนาะเราเริ่มจำไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเปิดย้อนดูว่าเป็นเบอร์อะไรไว้นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วย ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ติดตามไปได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ